ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ Prim ก็เลยโทรสาย
เอาไหนพูดซิเขาว่าอะไร
อุ้ยอากงโทรไม่ได้ห้ามเก็บนะ นะอากงนี่
อ่ะอาม่าโทรมาเร็วรับเร็ว
รับ ถ้าเธอมา
อาม่าว่าอะไร
แล้วก็บอกโอ้ยเธอได้กุงก็บอกเธอไม่ได้ มากลัว
อุ้ยคุณป้าหมาป่าโทรมาแล้วรับสายเร็ว เขาว่าอะไร
ว่าอุ้ยโทรไม่ได้ก็เลย คุณพ่อมาป่ามาแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล มันมีเจ้ามาป่าคุณป้าโทรลงมา
แล้ว Prim จะไปช่วยไหม
ช่วย
บอกคุณป้าสิบอกคุณป้า เร็ว
เดี๋ยว คุณป้าเดี๋ยวช่วยลงไปกัดให้นะ
ไปกัดอะไรลูก
กัดเจ้ามาป่าบอกไปเดี๋ยวนี้เลย ไปชิววิ่งได้ปะ
ไฟเขียวป้าป้า
เราไปเขียนจริงด้วยเหรอ?